ครอบครัวหนึ่งมี 4 คนคือพ่อแม่ลูกสาวและลูกชาย ถ้าคนในครอบครัวต้องยืนเข้าแถว เป็นเส้นตรงเพื่อถ่ายรูปโดยพ่อและแม่ยืนติดกัน แต่แม่จะไม่ยืนติดกับลูกสาว จะมีวิธีในการจัดแถวเพื่อถ่ายรูปทั้งหมดได้กี่แบบ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกัน โจทย์บอกว่าพ่อกับแม่ยืนติดกัน ดังนั้นเราจับพ่อกับแม่มัดรวมกันถือว่าเป็น 1 คนในครอบครัวมี 4 คน ลบไป 2 เหลือ 2 บวก 1 ก็จะเป็น 3 ดังนั้นวิธีการยืนถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 แฟกคูณ 2 แฟกวิธี 3 แฟกก็คือการสลับที่พ่อแม่แล้วก็ลูกทั้งสอง ส่วน 2 แฟกเนี่ยก็คือการสลับระหว่างพ่อกับแม่ เช่นพ่อซ้ายแม่ขวา หรือว่าพ่อยืนขวาแม่ยืนซ้าย ก็จะได้ 2 แฟก นี่โจทย์บอกว่าแม่จะไม่ยืนติดกับลูกสาว การที่เราจะคิดวิธีที่แม่จะไม่ยืนติดกับลูกสาวเนี่ย เราก็จะคิดในทางกลับกันก่อนก็คือเราให้แม่กับลูกสาวเนี่ยยืนติดกัน ดังนั้นการยืนก็จะเป็นพ่อยืนติดกับแม่ยืนติดกับลูกสาว ซึ่ง 3 คนเนี่ยมัดรวมเป็น 1 ดังนั้นจากทั้งหมด 4 คนก็จะเหลือ 1 คน แล้วมัดรวมเป็น 1 ก็จะนำไปบวกก็จะเป็นทั้งหมดมี 2 ดังนั้นวิธีการยืนก็จะเป็น 2 แฟกคูณ 2 แฟก ซึ่ง 2 แฟกแรกเนี่ยก็คือพ่อแม่ลูกสาวกับลูกชายสลับกัน ส่วน 2 แฟกหลังเนี่ยก็เป็นการยืนสลับกัน โดยพ่อยืนซ้ายแม่กับลูกสาวยืนขวา หรือว่าพ่อยืนขวาแม่กับลูกสาวยืนซ้าย โดยแม่กับลูกสาวเนี่ยจะต้องยืนติดกัน ดังนั้นในการหาคำตอบของข้อนี้เราก็จะนำวิธีการยืนทั้งหมดก็คือ 3 แฟกคูณ 2 แฟกเนี่ยตั้งลบด้วยวิธีการยืนที่แม่เนี่ยยืนติดกับลูกสาว ดังนั้นวิธีการยืนก็จะได้เท่ากับ 3 แฟก 2 แฟกลบด้วย 2 แฟก 2 แฟก 3 แฟกเท่ากับ 6 2 แฟกเท่ากับ 2 ดังนั้นก็จะได้ 12 ลบด้วย 4 เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นวิธีในการจัดแถวเพื่อถ่ายรูปทั้งหมดจะมี 8 แบบ ตอบข้อกอไก่นะครับ